สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอยู่ในขณะนี้สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบน้องขิมและครูหนิงเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเดียวกันที่จังหวัดพิษณุโลกในงานสิริอายุวัฒนโกเจ้าอาวาสและครบรอบปีพี่ปุ่นอินมาวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดคลองแค ตำบลท่าช้าง จังหวัดพิษณุโลก เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป น้องขิมมีโพสต์วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด พบกับขิมพิชพร ณ วัดคลองแค จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอบพระคุณพระอาจารย์ปิยสุขโขเจ้าอาวาสวัดคลองแค เมตตาน้องขิมไปทำการแสดงเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ เพิ่มเติมคิวงาน ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า สาม สี่ เก้า สอง ผู้จัดการ แฮชแท็กขิมพิชพร เทียนซ่อนแสง จี เอ็ม เอ็ม Music แกรมมี่โก ครูสลา ส่วนทางด้านคุณหนิงก็มีโพสต์ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนัดกันที่วัดคลองแคจังหวัดพิษณุโลก มาฟังเพลงเพราะๆและร่วมสนุกด้วยกันนะคะ เดือนนี้ขอกำลังใจแต่เดือนหน้าของานหน่อยนะคะ แฮชแท็กครูหนิงดวลเพลงชิงทุน ครูหนิงพิจิตรหนิงพิจิตรพิษณุโลก เอฟ ซี แฟนคลับที่รักศิลปินทั้งสองท่านนี้ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของน้องทั้งสองคนน้องขิมมีปล่อยเพลง cover เวอร์ชันเทียนซ่อนแสง ปล่อยเพลงไปแล้ว ยี่สิบสาม วันมีผู้เข้าชมณเวลานี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง การรับชม เอฟ ซี แฟนคลับน้องขิมเข้าไปรับชมกันเยอะๆนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของครูหนิงรอรับชมได้เร็วๆนี้ครูหนิงมีไปถ่าย เอ็ม วี ไว้แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องขิมและครูหนิงในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องขิมครูหนิงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องขิมครูหนิง และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ